ลุยเลยกุ๊กกิ๊ก เอามือจกเร็ว
เดี๋ยวยายไปใส่
อันนี้ส้มตำรวม ตำรวมใช่ไหมเนี่ย
ใส่กล้วยให้ก่อน
แม่น
ตำรวม โอ้ น่าอร่อยจังเลย ปลาทอด อันนี้ยำหนม เอ้ย แต่แมงวัน ยำหนมจีน ไล่แมงวันหน่อยนะคะ ไล่แมงวันหน่อย โอ้ย แต่ เออ มิลินไล่แมงวัน นี่ขนมจีน
ยังโน่
ตัวไหน
แสดงมันติดมืออยู่บ่ ทำเป็นโน่
ตวงตวงเหรอ ไม่ได้ตวงตวง
แดงติดตวงติดมือ
มือปลาสักยันต์
นี่ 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 กินไปเลย กินไป
อยู่ดอยเราโอนเนี่ย
โอ้ จะเค็มไหมเนี่ย
เอาอันนี้ผสมเข้าไปอีกเหรอยาย เอาหนมจีนผสมเข้าไปอีกนะ
ขอบคุณนะผมไว้มันก็เค็มไหม เค็ม เค็ม
โอ้ แลบลิ้นออกมา
อ้าว เค็มนั่น
โอ้ย ถ่ายไม่ทัน ลิ้นแลบยาวเลย เด็กหญิงสิริมิลิน
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เผ็ดเด้อ
แซ่บไหม อ่ะ แลบลิ้นรอแล้วเนี่ย แลบลิ้นรอแล้ว โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ไม่ที่บอกเขาคนกินนะ บอก
ไง อร่อยไหม ดู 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 ดู
โอ้ย
คือสิหิวครับเนาะ
เออ อยากกิน
ซิมมันดูดิว่าจะแซ่บไหม เผ็ดก็เผ็ด
เผ็ดปานนั้นบ่เนี่ย
ฝากไว้ กินบ่ได้
จุกบ่อยากให้มันเผ็ด จุกซื้อถั่วงอกมาเลย บ่ซั่นก็ซื้อมาถูนะ มาถู
เออ กินข้าว
มาหั่น หั่น หั่น หั่นใส่
กินข้าวกับข้าวปุ้น
คือ เออ ซื้อเอาผักมาใส่
กินข้าวกับข้าว เออ กินเข้าไป
อร่อยไหม แซ่บบ่
เออ แม่
แซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บ
ก่อน
วันนี้มากินข้าวกับเด็กหญิงสิริมิลินมาอยู่ที่สกลนครนะทุกคน ดู ดู ดูในกับข้าว
มันมีหมูยอ
ตอนเที่ยง
กินลง
ตำบักหุ่ง ต้วงต้วง อันนี้ของกุ๊กกิ๊กชอบ พระสิทธิ์ชอบมากอันนี้ ยำข้าวปุ้น แซ่บหลายนะ นี่มือลูกชายได้จก ไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่โควิด โอ้ ดูชิมมิลินยกกระติกข้าวเหนียว แซ่บบ่ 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 แซ่บไหมคะ
อร่อยแล้ว
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
หมอมาเร่งแถวยังค่ะ
เออ จะเร่งแถวได้ อันที่มีแค่ เออ พี่น้องสิมาหา มาหาตอนนี้บ่ได้ได้ มาหาตอนนี้แมงวันน่ะไล่หน่อยสิคะ
หา หา
มาหาบ่ได้ มาหาบ่ได้ ตอนนี้โควิดเยอะ อย่ามาหาเลย
หาไผหาแม่ลิน
มาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบายก่อน ศิริมิลิน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บายเร็ว
ใส่กล้อง
บ๊ายบาย บาย โอ้ย บายไม่ค่อย